มาไหว้เลยนะคะ จริงๆก็วางแผนอยู่แล้วแหละว่าอยากจะอยากจะมาสักการะบูชาอยากจะมาไหว้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ได้วันนี้พอดีค่ะ
จะเป็นการเริ่ม kick off เดินหน้าสำหรับการ เปิด การเลือกเดินสายหาเสียงเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนะคะ
พรรคเพื่อไทยเดินหน้ามาอยู่แล้ว
เพราะว่ายุบสภาเมื่อวาน
พี่ๆนักข่าวก็ตามกันไปทุกที่อยู่แล้วนะคะ ก็รู้ว่าเราเราลุยเต็มที่มามาสักพักแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็แน่นอน ไม่มีอะไรจะทำให้ช้าลง เราก็เร่งเครื่องเต็มที่ต่อไปค่ะ
หลังจากนี้ก็คือจะเดินเครื่องลงพื้นที่หาเสียงทุกวันเลย หลังยุบสภาแล้ว
เป็นไงบ้างคะคิวคุณเศรษฐา
เริ่มไม่ใช่วันนี้นะครับประเดี๋ยวก็ไปหอการค้าไทยแล้วครับ
<laughs> ใช่ใช่ช่วยกันเยอะเลยค่ะ
นะครับแล้วคืนนี้พบปะนักธุรกิจอีกนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าจะไปสระบุรีวันสองวันนี้นะพรุ่งนี้ไปรู้สึกไป คลองสานมั้งใช่ไหมฮะ
นนทบุรีคลองสาน
นนทบุรีพรุ่งนี้พรุ่งนี้นนทบุรีหลายที่เลยครับตารางแน่นเอียดวันต่อวันเลยครับตอนนี้ครับ เดินหน้าเต็มที่ครับ
คุณอิงยังไหวอยู่ไหมคะ
ก็ก็ตอนนี้ก็คือประมาณเดินทางประมาณสักหนึ่งชั่วโมงถึงไม่เกินสองอะค่ะ ถ้าจะออกนอกกรุงเทพอะนะคะ ก็ประมาณนั้นยังยังยังไหวอยู่ค่ะ ก็แต่คงไม่ได้ไปไปค้างนอกสถานที่แล้ว
อืม
อันนี้ก็จะเป็นคุณเศรษฐาช่วยเดินเต็มกำลังนะคะ แล้วก็อาจจะจำตารางผิดบ้างนะคะ สับสนเล็กน้อยบางวัน
วันวันวันเวทีที่ระยองวันนั้นนะคะได้มีโอกาสโฟนอินเป็นครั้งแรก
<laughs> ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกวันนั้นเพราะว่ามันมันก็ไม่เหมือนกับเวลายืนหน้าเวที
ใช่ค่ะ โอ้ตื่นเต้นนะ ใช่ค่ะ คือจริงๆเราก็ตื่นเต้นที่ว่าเอ่อกลัวว่าแบบว่าโทรเข้าไปแล้วจะสัญญาณขัดข้องหรือพี่น้องประชาชนจะไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ได้รับการตอบรับดีมากๆคุณเศรษฐาอยู่หน้าเวทีนะก็อ๋อสวัสดีค่ะหัวหน้าเชิญค่ะ
บรรยากาศไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับจริงๆแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับ
อืม แล้วก็แต่ว่าก็กลัวเรื่องสัญญาณขัดข้องเฉยๆว่าเดี๋ยวโทรไปแล้วจะไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า พี่น้องก็ก็โอ้โหเสียงตอบรับ ให้กำลังใจเยอะค่ะ
อย่างคุณคุณอิงจะลองปรับแบบพอเวทีถัดไปถัดไปก่อนที่จะแบบก่อนที่จะคลอดอะไรเงี้ยจะมีการปรับเป็นวิดีโอคอลอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มีค่ะมีค่ะมีค่ะ
เพราะว่า มันจะได้เห็นความรู้สึก
มีแน่นอนจะมีทั้งวิดีโอคอลจะมีทั้งคลิป นะคะ แล้วก็อิงคิดว่าถ้าเดี๋ยวนี้มันดิจิตอลหมดแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่ออะไรที่เราสามารถกระจายได้เยอะที่สุดเนี่ย อิงก็จะพยายามอัดคลิปแล้วก็กระจายไปด้วยฝากกับเอ่อทีมหาเสียงไปอะค่ะ ก็จะได้เหมือน <coughs> ครบทีมกัน
เหมือนเหมือนวันนี้ทางกกตเองจะมีการประชุมเพื่อสรุปวิเคราะห์วันเลือกตั้งค่ะ แนวโน้มเหมือนจะเป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมมองว่ามันเหมาะสม แล้วก็เพื่อประโยชน์ให้กับกับทางพรรคในการเตรียมหาเสียงด้วยไหมคะวันที่สิบสี่
เราพร้อมอยู่แล้ว เราพร้อมอยู่แล้วค่ะ เลือกตั้งพรุ่งนี้เลยก็ได้ เราพร้อมอยู่แล้วค่ะ
ถ้าถ้าดู plan แล้วนี่คือคุณอิงจะคลอดก่อนก่อนวันเลือกตั้งไหมหรืออะไรไงคะที่คุณหมอได้ได้กำหนด
คลอดก่อน
เป็นไปได้สูงแน่นอน
ไว้
คลอด คลอดก่อนสิบสี่แน่นอนค่ะคลอดก่อนเพราะตอนแรกวางไว้ต้นเดือน ไม่เกินต้นเดือนพฤษภาแบบต้นมากๆแบบสี่ห้าไม่เกินนะคะ ปลายเมษาถึงต้นพฤษภาแค่นั้นค่ะ
แสดงว่าคุณอิงก็มีสิทธิ์ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเหมือน
ไอ้ต้องใช้สิทธิ์สิต้องใช้สิทธิ์ไม่ได้ต้องใช้แน่นอนค่ะว่าถ้าตอนแรกตอนแรกตอนแรกเจ็ดใช่ไหมก็ plan ว่าจะล่วงหน้าหรือว่าจะตรงวันแค่นั้นเองค่ะแต่ใช้สิทธิ์แน่นอนค่ะ
ผมผมหวังว่าวันสุดท้ายปราศัยวันสุดท้ายก็น่าที่จะมีโอกาส
มีโอกาส
มีโอกาสนะ
ถ้าสิบสี่นะอิงว่ามีโอกาส
เออผมว่าถ้าเกิดสิบสี่ก็น่าจะไหวนะ
ไหว
อิงก็ถามนิดนึง
ขาดไม่ได้
ตอนนี้ไทม์ไลน์ของการเลือกตั้งมันมันเริ่มที่จะเห็นชัดเจนแล้วว่าจะมีการเปิดรับสมัครวันไหนวันเลือกตั้งวันไหน อย่างตัวคุณอิงเนี่ยค่ะเมื่อได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยอยากจะลงในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยด้วยไหมคะ
ต้องรอกรรมการบริหารพรรค
ส่วนส่วนตัวของคุณอิงด้วยค่ะอยากอยากจะอยากจะอยู่ในระบบบัญชีรายชื่อสสบัญชีรายชื่อ
นี่สัมภาษณ์ทุกที่เลยว่าอะไรก็ได้ที่มีส่วนช่วยประเทศชาตินะคะอะไรก็ได้ จริงๆเพราะว่าอิงว่าอย่างที่บอกทุกอย่างอิงทำคนเดียวไม่ไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องช่วยกันเป็นทีมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงไหนที่พรรคและประชาชนเห็นว่าอิงเหมาะสมตรงนั้นแหละค่ะ
อย่างล่าสุดที่เราเปิดตัวสสไปแล้ว สี่ร้อย คน แต่ว่ายังดูบางเขตก็ตอนนี้ยังมีการปรับเปลี่ยนอยู่ค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดพะเยาก็มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีการหลีกทางให้ร้อยเอกธรรมนัสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการเปลี่ยนตัวค่ะ
เรื่องนี้จริงๆมันเป็นข้อสังเกตนะครับ ในข้อที่จริงแล้วมันอยู่ในกระบวนการคำว่าการปรับเปลี่ยนเนี่ย ตราบใดที่ยังไม่ได้รับฟังความเห็นจากพี่น้องประชาชนคือ primary vote เข้าสู่กรรมการสรรหาและตัดสินด้วยกรรมการบริหารเนี่ยขั้นตอนนี้ก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนตัวได้อยู่ตลอดเวลานะครับมันมันมันเป็นขั้นตอนในกระบวนการคัดการคัดเลือก กรณีพะเยาเนี่ยเราเองก็ดำเนินการขั้นตอนครับดำเนินการขั้นตอน ก็ต้องส่ง คนที่แสดงเจตจำนงที่เราประกาศตัวไปเนี่ยไปให้พื้นที่หรือจังหวัดพะเยาเนี่ย เขาทำ primary vote หรือให้ความคิดเห็นกลับมาว่าเขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร เราไม่สามารถตัดสินเองได้นะครับถ้าถ้าพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ย เขาไม่เห็นชอบเนี่ยเราก็พิจารณาที่จะทำใหม่ เปลี่ยนตัวใหม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นการดิวเรื่องต่างๆเนี่ยถ้าพี่น้องประชาชนไม่ยอมเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
วันนี้วันเกิดท่านนายกอะค่ะ จะมีอะไรจะอวยพรหน่อยไหมคะ
ก็ คิดว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะคะก็ขออวยพรให้ท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ
เมื่อวานนี้นายกให้กำลังใจรัฐบาลหน้าครับบอกว่าอยากให้ทำตามกรอบที่ทำอยู่ในปัจจุบันให้ได้มากที่สุดมองยังไงบ้าง
ก็เอ่อคิดว่าต้องเราต้องดูประโยชน์ของประชาชนเป็นเรื่องหลักนะคะ ว่ากรอบที่ทำอยู่นั้นประชาชนได้ประโยชน์อย่างไรบ้าง นะคะเราก็เน้นที่ประชาชนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรโอเค
นิดเดียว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 เดี๋ยวอิงภาษา
Just on you, just a couple of questions. A broader picture. How important do you think these elections are to Thailand's future?
Oh, of course, I think it's the most important one because um, it's been eight years already that people can, you know.
เดี๋ยวคุณอิงสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยังมุดเข้าไปไม่ได้แป๊บหนึ่งท่านผู้ชมครับ
Uh, confident are you of victory in the polls? And what are your hopes for this single party?
Um, that's about the future, but um, of course we are very ready to, you know, to to just go on campaigning, to, con- to continue doing that, and then um, to announce our policies more and more, to explain the, our, our policies. You know, in the end, it's it's all about the people that they're gonna choose us or not.
Mm.
So the power is not in our hands; it's in their hands.
What are you doing to woo the voters this year? What are your main campaign strategies in viewing uh, what your policies and stuff in, view, in wooing the voters?
So right now, as you can see, um, I'm eight months pregnant. So these two are gonna help out a lot with the campaigning. So I'm, I'm gonna base in Thailand, of course, based in Bangkok, of course. But uh, of course, I'm gonna maybe um, zoom in or you know call to the people that far from Bangkok. So that's the plan right now.
My final question, do you think victory will be enough in these polls?
Of course, it will be enough.
How confident?
one hundred percent for sure. Thank you.
นโยบายไหนจะทำนโยบายแรกครับ หลังจาก
China Global นะคนไทย
คนไทย
ครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่ว่าในถ้าจะทำอะไรก็ตามทีนะครับ
ยินดีและจัดเข้ม
หลังจากนี้เข้าสู่โหมดของเลือกตั้งแล้วพลเอกประยุทธ์เมื่อวานก็มีพูดไปว่า
ผู้สังเกตการณ์เข้ม
ไม่ บอกไม่ได้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดที่เข้ามาลงเล่นการเมือง อันนี้คือคุณเศรษฐาก็เป็น อ่าบุคคลคนที่มาเริ่มต้นในการทำงานการเมืองเหมือนกัน
ครับ
จะให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ยังไงบ้างคะในฐานะที่แบบก็จะลงไปสู้ศึกด้วยกันแล้วในการเลือกตั้งครั้งนี้
ผมว่าผมว่าคำว่าสู้ศึกด้วยกันเนี่ยผม ผมว่าเป็นคำที่เหมาะสมนะครับเราเราเราไม่ได้สู้ เราไม่ได้สู้กันนะครับผมว่าเรื่องของการ เอ่อเผยแพร่นโยบายเป็นเรื่องสำคัญของพรรคเพื่อไทยเพราะว่าทั้งในอดีตมาเราใช้นโยบายนำมาโดยตลอดแล้วก็ประสบความสำเร็จมาโดยตลอด นะครับเราสู้ความยากจนความไม่เท่าเทียมความไม่เสมอภาคนะครับอันนี้อันนี้เป็น ประเด็นหลักที่เราพยายามที่จะนำเสนอแล้วก็แล้วก็เอาชนะใจประชาชนนะครับเพื่อให้เราเดินหน้าเข้าสู่สภาได้อย่าง ได้อย่างเต็มที่ครับ
นโยบายที่รัฐบาลนี้เขาทิ้งท้ายไว้เนี่ยถ้าเกิดรอบหน้าพรรคเพื่อไทยได้เข้ามาทำงานเป็นรัฐบาลเนี่ยจะสานต่ออย่างเรียบร้อยเหมือนอย่างที่พลเอกประยุทธ์ได้แสดงความห่วงใยไว้ไหมคะ
ก็ ผมผมว่าก็ขอบคุณท่านที่ท่านแสดงความห่วงใยมานะครับ <coughs> มันก็แต่ละสถานการณ์มันก็มี ตัวเปลี่ยนตัวแปรเยอะไปหมดนะครับก็ขออนุญาตไปดูก่อนว่านโยบายที่ท่านทำไว้ทั้งหมดเนี่ย บางอันอาจจะเหมาะสมบางอันอาจจะไม่เหมาะสมบางอันอาจจะไม่เข้ากับที่เราทำอยู่ก็ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่แน่นอนครับ ผมว่าจุดมุ่งหมายสำคัญที่สุดก็คือให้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 ประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุข ถ้าเกิดต้องไปดูให้ดีๆครับ ถ้าถ้าแน่แน่นอนครับอะไรดีมันเราเราก็พร้อมที่จะทำต่อ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบบ้างเพื่อให้มัน มีความรวดเร็ว มีความกระชับในการทำงานบ้างนะครับ
อย่างอย่างเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่มีการวางกรอบไปไว้เนี่ยบางอ่านบางอันเนี่ยคือก็มีการมองว่ามันอาจจะเอื้อประโยชน์ ระยะยาวให้กับบางกลุ่มที่เขาได้ทำงานไว้ก่อนหน้านี้อย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดผู้ใดเข้าไปเนี่ยจะมีการเข้าไปรื้อระบบหรือว่าตอนดูตรงนี้ไหมคะ
คำ ประโยคหลักก็คือเอื้อประโยชน์นะครับ เราไม่เราไม่รับรองตรงนี้แน่นอน เราไม่เอาแน่นอน นะครับใช่ไหมท่านหัวหน้าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะผมว่าผมว่าเราเรา
ครับยุทธศาสตร์ชาติเป็นประเด็นหนึ่งที่เราเรา ต่อสู้แล้วก็ยื่นขอแก้ไขมาตลอดในรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าถือว่ามันเป็น เป็นการวางแนวทางที่ไม่สอดคล้องสอดรับกับสถานการณ์และกับบริบทของการเปลี่ยนแปลงประเทศของโลกในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องเข้าไปดูเนี่ยหลังจากที่เรามีโอกาสแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่ทำเพื่อให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีแล้วเนี่ยตัวบริบททางการเมืองตัวรัฐธรรมนูญนะครับจะต้องเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนช่วยกันยกร่างและประเด็นที่จะแก้ไขก็คือเรื่องยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>